เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved นะครับผม เฮ้ย ไอคอมปี้มึงมาอีกแล้วเหรอ นี่มึงมากี่ตัวเนี่ย มาตัวเดียว อ่ะ ฆ่ามึงก่อน เดี๋ยวแม่งกวนกู พอกูพูดไม่จบมากวน โอเค เอาละครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับ ผมจะไปจับมังกรนะครับผมเป็นสายพิษนะ ส่วนในวันนี้นะครับ ผมเจอมันแถวแถวทางฝั่งนู้นนะครับ เหนือป่าเมซอน เดี๋ยวพาหนะที่เราจะใช้ก็คือเจ้าดีโดนะครับ มังกรธาตุไฟตัวนี้แหละ ไปลุยกันเลยดีกว่า ทางนี้เลยครับผม มันก็จะเกิดแถวๆนี้แหละ ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ อยู่ในบริเวณป่าเมซอนทั้งหมด แต่ว่าจะเป็นการสุ่มเกิดนะครับ ลองบินหาดูบางครั้งอาจจะต้องบินสูงสักนิดนึงครับผม เพราะว่ามุมกล้องของการแสดงผลไดโนเสาร์ที่บินได้ของเกมนี้ จะต้องอยู่ใกล้พอสมควรนะครับ ถึงจะเห็น ครับผมตอนนี้เราเจอมาแล้วครับหนึ่งตัว ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ ตัวนี้เลเวล219ครับ Badass Drake ครับ มังกรธาตุพิษ เหมือนมันบินค่อนข้างจะต่ำนะครับ มันลงข้างล่างแล้วเหรอวะนั่นน่ะ ตัวสีเขียวนะครับ ปีกก็จะมีสีดำผสมด้วย โอ้ยโอ้โห ทีเดียวอ่ะ โอ้โห ค้างคาวทีเดียวดับเลย เดี๋ยวลงไปดูครับ ไม่รู้สลบหรือว่าตาย ถ้าลองลักษณะนี้ตายชัวร์ อ๋อตายครับผม นี่มันกัดค้างคาวตายเลยเหรอ เฮ้ยสวัสดี อู้ชิบหายแม่งพ่นใส่กูเลยกูมาทักดีๆ ติดพิษด้วย ตามมาไหมมันตามมาแล้วเดี๋ยวจอดตรงนี้เลย ตรงนี้ปลอดภัย พาสซีฟมังกร โอเค ปืนพร้อม อุ้ยโดนกูไอ้เชี่ยกูจะหลับไหมเนี่ย มันเป็นพิษที่ทำให้สลบด้วยครับผม โดนทีเดียวไม่น่าจะหลับ น่าจะได้อยู่ มังกรกูหลับไม่เป็นไร มึงอย่าทำให้กูหลับก็พอแล้ว จัดการมังกรกูไปเลย อุ้ยเชี่ยโดนกูเฮ้ยไม่โดนเว้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้ยโดนกูโดนเฮอร์เบิร์ดโอ้โห กูก็นึกว่ามังกร เดี๋ยวจัดการในพวกนี้ก่อน เฮอร์เบิร์ดเดี๋ยวมันมาอีกแน่นอน มังกรปล่อยมันไป อุ้ยทำไมโดนเราด้วยวะโอ้โหรัศมีมันกว้างนี่หว่า เดี๋ยวยิงมันไกลๆเลย อะไรอีกวะเนี่ยโอ้โหจะอะไรกันนักกันหนาวะ ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว มุมนี้น่าจะโอเคอยู่ครับผม ได้ยินเสียงคอมปี้นี่หว่าอุ้ยโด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 มามึง แม่งไม่จบง่าย บริเวณนี้ผมว่าไม่ค่อยปลอดภัยเลยครับ ตัวนี้ยิงหลับยากมากๆเลยครับผม หลับยากกว่าตัวสีส้ม อันตรายด้วยไม่รู้ว่ามันจะทำให้เราหลับได้หรือเปล่าถ้าโดนหลายๆที เฮ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมาย โอ้โห มึง แม่งพอจะหลับแล้วเปลี่ยนเป้าหมาย ยิงต่อ กูคงไม่หลับหรอกยังไงมึงก็ต้องหลับก่อนกู อู้ แม่งเอ้ย มาสิวะ เมื่อกี้โดนจังๆเลยครับเข้าคอเลยลูกเมื่อกี้ นี่ ถ้าเข้าคอหลายๆนัดมึงสลบแน่ตัวนี้ทำไมมึงหลับยากจังวะ พลังพิษของมึงสุดยอดเลยโอ้โห หลับยากสุดๆ มังกรเราก็อึดนะไม่หลับสักที ถ้าใครเคยดูตอนที่ผมไปจับเฮ้ยโอ้โห ไอสัตว์ มึง ถ้าใครเคยดูตอนที่ผมไปจับธาตุไฟนะครับหลับง่ายมาก ง่ายกว่าตัวนี้เยอะเลยครับผมเฮ้ยมันจะหลับแล้วครับมันหนีแล้วครับอีกลูกเดียวครับผมอีกลูกเดียวอย่าให้พลาด พลาดหรือเปล่าวะทำไมมันไม่หล่นวะ ทีนึง อีกทีนึง หล่นไหมหล่นไหมบินกลับมาแล้วครับบินกลับมาแล้วมึงหล่นแน่มึงหล่นแน่นอน ยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่ ยังเหนียวอยู่เหรอ ยังไม่ล่วงยังไม่ล่วง สงสัยโอ้ยหล่นแล้วครับผม นัดสุดท้าย แสกกลางหน้าเลือดออกเลยมึงนึกว่ามึงจะแน่ ไอตัวนี้ค่าหิวลงเร็วมากๆไม่ต้องห่วง เราสามารถที่จะใส่เนื้อน่องให้มันได้เลยครับ ไม่ต้องใช้ยาจำได้ ใส่ไปเลย ขึ้นรัวๆ คือมันจะยากแค่ตอนจับอย่างเดียวครับ แต่พอเรายิงมันสลบปุ๊บเราก็สามารถที่จะใส่เนื้อได้เลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ เรียบร้อยครับผมชื่อคิดไปแล้วชื่อไบโอ <laughs> เสร็จเรา ใส่ที่ขี่กันเลย ที่ขี่เหมือนเดิมครับใช้อันเดิม เอาละ ทีนี้ก็พร้อมรบละ เฮ้ยออกไม่ได้ว่ะติดมังกรอีกตัวหนึ่ง โอเคทางนี้ออกได้ อุ้ย speed ไวกว่าตัวสีส้มเยอะเลยครับ นี่ขนาดเวลแรกนะยังไม่ได้อัพอะไรเลย ค่าสลบมันตั้ง 85,000 โอ้โหว่าแล้วทำไมยิงมันเยอะจริง เกือบแสน มากกว่าอี อุ้ยทีเดียวตายเลยครับ แล้วอย่างนี้พลังไฟของมันก็ไม่น่าจะจับตัวอะไรได้ เฮ้ยทำไมไฟมันแรงจังวะ เป็นไงดูดิ ตายโอ้โห ใช้จับสัตว์ไม่ได้แน่นอนครับไฟแรงมาก แต่ว่าถ้าเราอยากได้เบลเราต้องกัดเอาครับ อ๋อถ้ากัดสลบครับผม แต่พลังไฟไม่ทำให้สลบเท่าไหร่ คือพิษของพลังไฟอ่ะจะมี damage แรงแต่ว่าค่าสลบน้อยกว่าการ กัดธรรมดานะครับ เอ้ยกัดเข้าไปกัดเข้าไป สลบเลยโอ้โหดีดี ถ้าอยากฆ่าก็ใช้พลังไฟ สุดยอดครับผม อลังการมาก ไฟก็ทำให้สลบได้นี่หว่าแต่ต้องพ่นแค่ทีเดียว เอาไปอุ้ยเรียบร้อยครับสลบแล้วครับ รัศมีควันมันค่อนข้างจะกระจายอยู่ สวัสดีเพื่อนโอ้โหสุดๆควันเยอะสุดๆตัวนี้ผมชอบมากกว่าไอตัวไฟอีกอะ โคตรเท่เลย ลำแสงมันอลังการอุ้ยตาย อัพบ้างเลยตัวนี้ขอเป็น speed ตัวนี้เน้นเป็น speed ดีกว่า speed เยอะๆหน่อย ขอเป็น speed กับน้ำหนักแล้วกัน แล้วก็ stamina เอาที่ 4,000 เลือดตอนนี้ไป 259,516 แล้วครับผม เท่านี้ก็น่าจะโอเค โอ้โหพออัพปุ๊บเลือดเต็มปั๊บเลย อะไรวะโอ้โห โหดขนาดนี้เลยเหรอ damage ยังไม่ได้อัพอะไรเลยเนี่ย คือผมอยากจะให้มันเป็นตัวที่จับไดโนเสาร์ได้ด้วยไงโอ้ยสลบเลยว่ะโอ้โห สะใจ ตาย แรงมากๆครับผม ทำให้สลบก็ได้ทำให้ตายก็ได้สุดๆ speed ตอนนี้ไวมากๆ มังกรไฟของเราชิดซ้ายเลย ถ้ามองกันในส่วนของประโยชน์แล้วตัวนี้ดีกว่าเยอะครับ จัดไป จัดหนักๆเลยตาย สลบเบือดไปแล้วครับสามเขา ตายไหมตายเรียบร้อยโอ้โหตรงเต่ากระจุยกระจาย มา ทีเดียวสลบแล้วครับ ตอนนี้ damage ผมไม่ได้อัพเลยนะ ตัวนี้ผมขอไม่อัพ damage ก็แล้วกันครับผม เดี๋ยวยังไงศึกท้ายคลิปเราก็จัดมันได้อยู่แล้วเพราะว่าเราจะทำให้ไดโนเสาร์ที่มาสู้กับเราสลบนะครับผม กีก้าอะไรพวกนี้สู้เราไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมไปอัพเลือดแทนไง เอาให้มันอึดไว้ก่อน อัพเลือดเยอะๆหน่อย ทีเล็กจะเข้ามากัดเราเป็นไงมึงจะกัดกูเหรอสลบดินี่เอาไปอีกทีอีกทีนึง อีกทีนึงโอ้โห กัดดิกัดดิกัดมัน เฮ้ยทำไมไม่กัดวะสงสัยเมายาตัวเองบินก่อนบินก่อนบินก่อนเมายาตัวเองนะครับ พลังของไอ้ตัวนี้กว้างกว่าไอ้ตัวแดงเยอะเลยครับ โอ้ยทีเล็กตัวนี้ทำไมมันอึดจังวะโอ้ยกระจุยลอยโอ้โหลอยไปถึงพัทยาเลยมึง ตายกลางอากาศอีกโอ้โห สุดๆ อัพเลือดรัวๆเลย ตัวนี้เน้นเลือด เลือด3 ล้านเลยมึง ได้แค่2.8 ล้านแต่ว่าเวลเรายังได้เยอะดิ โอ้โหสบายๆ บุกข้างล่างต่อเลย ฆ่าแม่มึงตาย ตายไหม คอยาวยังไม่สลบสลบไหมสลบเปล่าสลบเปือดโอ้โห สะใจ เป็นไงมึงเป็นไงมึง damage ยังไงก็ต้อง up สักหน่อย เพราะว่าเราจะเอาไว้จับพวกตัวโหดๆแล้วกัน ขอ damage อีกสักนิดนึงก็แล้วกัน โอ้โห สลบเหมือดเป็นแถวๆเลยครับ อันนี้บางตัวก็ไม่ได้ตายนะบางตัวก็สลบบางตัวก็ตาย สลบก่อน อ๋อเก็บเนื้อต่อ มันยังไม่ตายครับผม เรียบร้อยตาย damage ขอที่ 1,200 อ่ะที่เหลือ speed แล้วก็ stamina ผมตั้งใจว่าจะเอาให้ได้ 10,000 เฮ้ยนกข้างบนนะสีสวยโคตรเลยครับ Apex Argent level 200 level น้อยไปไม่เอา สวยแต่สี คอยาวทีเดียว คือตอนนี้ทีเดียวสลบเกือบหมดแล้วนะครับ เก็บซากเลยเก็บซากเลย แทะเนื้อมันแทะเนื้อมันตาย ยังไงเราก็ต้องเวลไปด้วยทำให้สลบอย่างเดียวไม่ได้ต้องเวลด้วย ไงล่วงไหม ล่วงไหม เรียบร้อย <laughs> โอ้เป็นลม นกลองนกดิ โอ้ยทีเดียวทีเดียวล่วงตายหรือไงตายดีกว่า โอ้แรงไปสำหรับนก ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆพอดี สำหรับนกแรงไป ล่วงทีเดียวดับ ปากแหลมทีเดียวตาย ตัวนี้ดิตายไหมตายโอ้โห มันว่ะ มึงจัดไปจัดเต็มสเตโก้สลบโอ้โหสลบด้วยตายด้วย สุดๆบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มค่าสะใจวัยรุ่นสุดๆครับผม ใครยังไม่ได้จับรีบไปหาเลยครับ สำหรับ mod แอนดูนากิ จุดที่จะเจอมันได้นะครับ บริเวณป่าเมซอนนะครับบริเวณบึง ผมบอกจุดให้แล้ว ใครอยากจับก็พยายามเคลียร์ไดโนเสาร์ให้หมดแล้วก็ไปจับเอา ธาตุพิษ โดยส่วนมากแล้วจะอยู่ในบริเวณบึงนะครับผมธาตุไฟ อยู่ในภูเขาทั่วไปธาตุหิมะ อยู่ในบริเวณน้ำแข็ง แล้วก็มีธาตุ mountain ธาตุภูเขาก็จะอยู่ตามภูเขาทั่วไปครับผม ผมบอกให้ทุกจุดแล้วนะ stamina ของเราตอนนี้เหลือเฟือเลยนะครับผม up มาสะใจมาก จริงๆก็ไม่ค่อยลดเท่าไหร่หรอก อยากจะให้เยอะไปก่อน stamina ตอนนี้อยู่ที่ 6,000 กว่าผมต้องการที่ 8,000 นะที่เหลือเป็น speed ไปเลย damage ผมบอกแล้วนะครับว่าผมไม่เอาแล้วค่าประสบการณ์อยู่ที่ 135,000 ต้องการค่าประสบการณ์ทั้งหมด 400,000 ครับ ทีเดียวล่วงครับผมล่วงแล้วก็ตายโอ้โห สุดๆมันแรงไปอะ แรงไปไหมเนี่ย เหมือนจะแรงไปเลย พลังของเรา ไปดูภูเขาทางด้านนู้นดีกว่าเผื่อเจอมังกร จุดนี้มันชอบมีมังกรอยู่ครับ นี่ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น จุดรวมของพวกสายพันธุ์ไฟนะครับผมธาตุไฟ ธาตุมังกรอะไรก็จะอยู่แถวนี้เยอะ แต่วันนี้ดูเงียบสงบ เจอแต่เควสโซ เป็นไงกี่ทีลองไปทีนึงล่วงไหม หล่นไหม หล่นป่ะ โอ้โหทีเดียวหล่นแล้วครับ แสดงว่ายิ่งเลเวลเยอะ ประสิทธิภาพของการสลบก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ตายไหมตาย เลเวลมันน้อยด้วยแหละแค่100 กว่า ลงน้ำดูดิ ถ้าลงน้ำเราจะพ่นพิษไม่ได้นะครับ แต่ว่าตีธรรมดาได้อยู่ เฮ้ยตีฉลามสลบเลยนี่หว่า อุ้ยเลเวล580สลบเลยครับฉลาม สุดๆเฮ้ยแต่ว่าพอเราลงจากมังกรมังกรมันบินขึ้นบนเลยว่ะ โอ้โห แล้วอย่างนี้เราจะขึ้นมันยังไงวะเนี่ย เวลต่อเลย อุ้ยนกสีแดงโคตรสวยเลยเลเวล104เฮ้ยทีเล็กกับแมมมอสตีกันขอแจมด้วยแจมด้วยแจมด้วย แจมด้วยเพื่อนแจมด้วยแจมด้วยตาย อุ้ย เริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้ว ตอนนี้ผมขอเน้น damage ดีกว่า คือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เพิ่ม damage เนี่ยเราก็สู้ตัวอะไรไม่ได้ผมไม่เอาตัวนี้เป็นสายจับสัตว์นะครับ ผมจะเอาตัวนี้เป็นสายบู๊ เน้นเป็นสายบู๊ดีกว่า เดี๋ยวขอ up damage รัวๆเลยครับอย่างอื่นไม่เอาแล้วครับผม damage รัวๆโอ้ยกัดขนาดว่า damage พันกว่ากัด Terror Bird ไม่ตายเป็นไปได้ไงวะ Terror Bird มันเลือดแค่900เองอะ แมมมอสมา กัดไปกัดไป เวลกันยาวๆอุ้ยกระจุยเริ่มมันแล้ว เริ่มมันแล้วนี่ตายอุ้ยเลเวล864เลยเหรอ อย่างอื่นไม่เท่าไหร่แต่ชอบ speed มากๆไวสุดๆ ไอ้นกจิ๋วนกจิ๋วเป็นไงนกจิ๋วทีเดียวตาย เอาไปอีกตัวทีเดียวตายโอ้โหเลเวล800ก็ทีเดียวตายครับ ปากแหลมตาย มีเต่าด้วย กัดเต่ากัดเต่า ทีแรกรู้สึกว่าจะทำให้สลบเลยนะครับผมทีที่สองตาย กัดไป เรียบร้อยตาย ถ้าเลเวลต่ำกว่า100นี่ก็คือทีเดียวตาย ทีเล็กอาละวาดด้วย อาละวาดเหรอนี่ถิ่นใครฮะ สลบเบือดไปแล้วครับตายกระจุยลอยฟ้า <laughs> โอ้โหสะใจนี่ พ่นไฟใส่มันพ่นไฟใส่มัน อาละวาดไปเลย ฆ่ามัน เฮ้ยตรงนี้มีน้ำใสว่ะ น้ำใสมากๆ โอ้โห ก่อนมันมีต้นไม้ไงพอต้นไม้หักไปผมก็เพิ่งจะเห็นน่ะน้ำใสสวยงามมากเลยครับตรงนี้ อัพได้กี่ขั้นก็ไม่รู้ damage ตอนนี้ไป 2,652 แล้วนะครับ เลเวลเราน่าจะอัพได้อีกประมาณ 3-4 ขั้นไปลุยอเมซอนทางนี้ดีกว่า น่าจะมัน โอ้โห บินไปด้วยพ่นไฟไปด้วยตายกระจุยกระจายเลยโดโดโดดู มีทั้งโดโดทั้งโดดูตายแล้วในระนาดหมด ส่วนมากจะเป็นโดดูมากกว่า โอ้โห ไม่เหลือซาก ตายเรียบ โดโดทั้งนั้นเลยโอ้โห เต่าเต่าเต่า จริงๆแล้วพวกตัวใหญ่ๆมันก็ตายเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ขึ้นชื่อไง ว่าเราฆ่าเพราะว่ามันตายจากพิษที่เราพ่นไป เคลียร์เลยพวกนี้เคลียร์ให้หมด ตายหมด ไปได้แบบว่าไม่มีสะดุดเลยครับ เฟสซอลตัวนี้สวยมากตายไปซะ ล่วงเลยทีเดียวหล่น หล่นไปไหนแล้ววะ ตาย หล่นแล้วก็ dead นะครับผมดีเป็นไงเลเวลเราตันยัง เกือบตันแล้วครับตอนนี้ก็เหลืออีก2ขั้นนะครับเลเวลตันแล้ว ไม่น่ายากขอเป็นพวก พาราเซอร์พวกคอยาวพวกนี้น่าจะตัน แต่วันนี้คอยาวมันหายากมากเลยครับไม่รู้หายไปไหน ไอ้ตรงนี้ผมก็บินมาหลายรอบแล้ว โอเคพวกสเตโก้ก็ให้เยอะอยู่นี่พาราเซอร์อยู่นี่ ได้ยังได้ยัง ขั้นเดียว ขั้นเดียวตันแล้วครับ โอ้ยตายกระจุยกระจาย เอาพวกนกอินทรีพวกนี้ก็ได้อุ้ยเลเวล848ตายไปแล้ว1ตัว แล้วก็ไอตัวนี้ ตัวเลเวลน้อยอะสีมันจะสวยสังเกตดูนะหลายทีแล้วครับผม อันนี้น่าจะเป็นเอเปกสีดำม่วงตายไปซะ เรียบร้อยเลเวลตันเลยครับผม ตอนนี้เลเวลเราตันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับผมแมตช์แรกนะครับสไปโนเลเวล 5,000 นะครับจำนวน 5 ตัว เนื่องจากเราเป็นสายพิษนะครับเราไม่ได้เน้น damage ผมต้องการจะทดสอบประสิทธิภาพของ พลังของมันนะครับว่าจะทำให้สลบได้หรือไม่นะเราไปลองกันเลยครับผม พ่นไปก่อนหนึ่งทีเป็นไงร่วงไหม ยังไม่ร่วงครับยังไม่ร่วงก็ ลุยต่อ เข้ามาเลยตาหน้าเข้ามาเลย ดูดิว่าจะเป็นยังไงสลบไหม เลเวล 5,000 นะเนี่ย ยังไม่ร่วงครับ ยังไม่มีตัวไหนสลบปิรันย่าตายนอกนั้นไม่มีใครตาย เหนียวมากเหนียวมากยังไม่สลบอีกเหรอเนี่ย เอาพ่นต่อไป ดูดิว่าสไปโนเลเวล 5,000 เนี่ยจะสลบไหม ไม่สลบว่ะแต่มีเลือดออกแล้วครับ มีเลือดออกแต่ไม่สลบ เฮ้ยสลบแล้วครับผม สลบแล้วสลบแล้วโอเค ลงไปดูกันครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  ไม่เป็นไรให้มังกรเราจัดการนี่ครับเลเวล 5,000 เฮ้ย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 ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย โอ้ยกูติดกำแพง ไบโอช่วยด้วยช่วยพี่ด้วยไบโออ้าวร่วงมึงเป็นไงมึงสลบโอเคแล้ว สถานการณ์เคลียร์ ก็ตอนนี้นะครับ กำลังจะตายครับเลือดลดกำลังจะตายมีเลือดทั้งหมด 100,000 นะครับ 2,760 ค่าสลบ 255,799 โอ้โห นี่มึงทำค่าสลบได้มหาศาลขนาดนี้เลยเหรอตายครับเลือดลดจนตาย สุดๆเลยครับผม แมตช์แรกสไปโนเลเวล 5,000 นะครับจบไปแล้วโอ้โหมหาศาลมากครับผม สำหรับไบโอของเรา ไม่น่าเชื่อเลย ถึงเราไม่ฆ่ามันมันก็จะโดนพิษจนตายนะครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ที่2นะครับ T-Rex เลเวล 10,000 นะครับ1ตัว มาดูกันว่า ค่าสลบมันเท่าไหร่แล้วมันจะทนฤทธิ์ยาสลบเราได้หรือไม่ เฮ้ยมึงไปกัดโดดูกูทำไม โอ้โห อันนี้โดดูผมจับเอาไว้นะครับเลเวล100ไอ้เวน มึงบังอาจ มึงเร็วมาก เตรียมตัวได้มึงเตรียมตัวได้ หน้าตาแม่งเหมือนบิ๊กบอยด้วยมึง <laughs> หน้าตาเหมือนบิ๊กบอยเลยว่ะเอ้า จัดไปจัดไป ไม่มีวี่แววว่ามันจะหยุดเลยครับผม ตามไปตามไป ไอ้สไปโนเมื่อกี้จาก แมตช์แรกนะครับเหลืออยู่ตัวหนึ่งที่รอดมาได้ไม่เป็นไรเราไม่สนใจ เราเอาทีเล็กเลเวล 10,000 ตัวนี้ก่อน มีรอยถลอกที่หัวแล้วนะครับ น่าจะเป็นฤทธิ์จากพิษมากกว่าผมว่า แสดงว่าไม่ว่าเลือดมันจะเยอะแค่ไหนถ้าโดนพิษมากๆมันก็สามารถตายได้นะครับผม เลือดมันยังไงก็หลักแสนอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึง แต่ผมว่าเผลอๆจะเกินแสนอีกครับเมื่อกี้สไปโนเลเวล 1,000 ก็เลือดแสนกว่า เป็นไงเป็นไงร่วงไหม ร่วงไหม ยังเหนียวอยู่ เลือดเริ่มออกแล้วนะครับแต่ยังไม่หลับ มีอาการเหมือนจะเดินช้าหน่อยๆ โอ้โหยังไม่หลับอีกเหรอ หลับได้แล้ว สงสัยต้องกัดแล้วมั้งอ่ะกัดกัดจะได้เข้าเนื้อ กัดมัน กัดมันกัดมัน ไม่หลับว่ะ ล่วงแล้วครับล่วงแล้วครับเดี๋ยวต้องรีบดูก่อนที่มันจะตาย รีบดูโดยด่วน มีค่าสลบ 931,457 นะครับ เลือดเท่าไหร่เนี่ย 288,200 โอ้โหลดลงเรื่อยๆนี่แสดงว่า damage มังกรเราก็มหาศาลนะเนี่ยคือมันน่าจะตายเพราะพิษมากกว่า พิษมันทำให้เลือดลงเรื่อยๆไง ประมาณ1วิต่อ 1,000 นะครับเลือดที่มันลดลงมาเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องตายครับผม ไม่เกิน10วิมันตายแน่นอน นับถอยหลังได้เลย เป็นไงเป็นไง ตายไหมตายโอ้โห บอกแล้วว่าไม่เกิน10วิโอ้โหลอยขึ้นฟ้าไปเลย โอเคครับไปลุยกันแมตช์สุดท้ายเลยดีกว่า เอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้าย แล้วก็จะเป็นแมตช์ที่อลังการที่สุดตั้งแต่เราจัดมาเลยนะครับ กิก้าเลเวล 3,500 ครับผม โอ้โหค่าสลบมึงจะเป็นล้านหรือเปล่าเนี่ย มาดูกันว่าจะสลบหรือเปล่าครับผม จัดไป พ่นไป พ่นไปอย่าให้โดนกัดนะโดนกัดตายได้เลยนะเนี่ย โดนไปแล้วครับ โดนยาสลบไปแล้วครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่า จะพ่นไฟใส่มันนานเท่าไหร่มันถึงจะสลบ กรณีที่มีไดโนเสาร์มหาโหดไอตัวนี้ก็สามารถจับได้ จากการ test ไปแล้ว ที่ตรงนั้นมีไดโนเสาร์เราด้วยลืมเอาไปเก็บบ้าน อย่าให้กีก้ามันเดินไปเชียวนะตายนะ อย่ามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้อุ้ยโดนกัดไปทีนึงแล้ว ติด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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดลงเลือดลง โชคดีเลือดเรามีหลายล้านครับผม เฮ้ยกิก้าเลือดออกแล้วนี่หว่า แสดงว่ามันต้องหลับได้ โอ้โหนี่เลือดเราขนาดหลักล้านนะเนี่ย มึงกัดลงขนาดนี้เลยเหรอ มึงหลับแน่มึงหลับแน่นอนมึงหลับแน่ ล่วง ล่วง ล่วงดิ ยังไม่ล่วงครับ ยังเหนียวอยู่ เลือดออกทั่วตัวแล้วสงสัยจะตายก่อนจะล้มมั้งเนี่ย ยังเหรอ ยังเหนียวอยู่เหรอ สลบสลบสลบไหมไม่สลบเดี๋ยวกัดธรรมดาดีกว่าเดี๋ยวมันตายก่อน ตายเลยโอ้โห กิก้าไม่สลบครับผม น่าจะเป็นเพราะค่าสลบมันมากเกินไป แต่ว่าเราก็ชนะมันได้นะ เลือดเรานะครับจาก 2,800,000 เหลือแค่ เมื่อกี้น่าจะเป็นประมาณ 1,800,000 ที่ผมสังเกตนะครับผมก็มองไม่ทันเหมือนกันเอาเป็นว่าเหลือประมาณครึ่งหนึ่งอะ โอเคชนะไปได้ครับเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ